สวัสดีทุกคนวันนี้นี่จะมากินมาล่า มาล่าครั้งแรกในชีวิตเลย นี่ ยั่วๆซื้อมาสี่ไม้นะคะทุกคนนี้
เอาเธอ
เอามาให้ดู ตึ๊บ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 มีเห็ดด้วย อันนี้เป็น อันนี้เขาย่างเอานะ ซื้อมาสี่ไม้ใช่ไหม เออสี่ไม้ อืม อ้าว เปรี้ยวจัง ทำไมอันนี้เปรี้ยวอ่ะ
ไหนไปดูดิมันเสียหรือเปล่า
ไม่เสีย อยากกินก็บอก
ไว้ก่อน ไม่มันมันมันกลัวมันเสีย
อร่อยไหม อืม เอออร่อย ไม่เปรี้ยว
มันเสีย
เสร็จนำเด้อ อืม
เฮ้ย ดูจริงอ่ะอยู่ไหน
หมาล่า ครั้งแรกถือว่าไม่เลวนะรสชาติแบบ ใช้ได้ เผ็ดไปหน่อย แต่ว่าเราสั่งเผ็ดเองนะ
เอาเธอ ถามเขาว่าอะไร
อืม
ถามเขาว่าอะไร
คำสุดท้าย
ไม่เขาไม่เห็นหน้าเธอแล้วเธอพูดแบบ
ไม่ได้ร้อนนะแต่เผ็ด
เสียงมันแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดบางทีเขาปิดเสียง กล้องมันหาย เธอเขาเชื่อเธอแล้วแหละ ตัวเข่าเขาอักเสบวันนั้นอะ เธอดู เห็นไหม
อย่างไม้หนึ่ง นี่จะมากินลูกชิ้นให้ทุกคนดู
มันเป็นแผลใช่ไหมมันเป็นปฏิคล้ายแผล
ไม่มันไม่ใช่แผลเธอแต่มันเป็น เหมือนบาดอยู่ข้างในอ่ะเหมือนมันเลือดออกอยู่ข้างในอ่ะ
เผ็ดมาก อันนี้จะเป็นเต้าหู้นะ
เขาบอกตัวแล้วว่าเข่าอักเสบตัวเดินบ่อยไง
อืม
ตัวเดินบ่อยแล้วอีกอย่างหนึ่งตัวก็ยืนนานไง
เนี่ยดูดิไม่น่าเชื่อเลยอ่ะอันนี้แหละที่ปวดแล้วนะ ดู
อืม นี่เผ็ดมาก
ตรงน้ำหน้าใครสั่งมาเผ็ด
เอาอะไรให้กินซุกี้
อะไรอะสุกี้ เอาสุกี้มายัดใส่ถุงเท้าเหรอ เขาก็กินยาแล้วนะเธอ แต่พอตอนนี้มัน
เฮ้ย
มันทุเลาลงแล้วนะเธอ
ถ้าเราลงมันก็ต้องกินตัวกินจนกว่ามันจะหายอ่ะ
อันนี้
ไม่มันเขายังชั่วแล้วเธอมันไม่ไม่ค่อยเจ็บเขาก็เลยแบบไม่อยากกินเยอะกลัว
เนื้อย่างเห็ด เห็ดเข็ม
จะอะไรอย่างเงี้ย เราเห็นไหม มันแดกได้มั้งกินมันแดก
อืม เผ็ด เผ็ดอันนี้ให้กิน <laughs> ทำเหมือนคนอื่นทำ แต่เราทำไม่เหมือนคนอื่น <laughs> คนอื่นทำน่ากินแล้วทำน่ากลัว <laughs> เผ็ด พี่กินไหม
ไม่เอากินเลย
อืมอร่อย
โอ้ย
กินมันไม่เหลว
เราถูกหวยเลยอย่าลืมโอนมาให้เขากินเบียร์หน่อยนะ อืมจะไหว้แม่ตัวก่อน น้องไหน ไว้อะไรอ่ะมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละทุนก็ทุนน้องเขา อืมแต่น้องน้องตัวเหรอ รวยอ่ะเป็นคนที่ไหน อืม
ที่จริงต้องใส่พริกกับน้ำปลาด้วยนะพอแล้วคนนี้ไปกันเลยบ๊ายบาย